อนนี้นะคะวอดออยู่ที่ Goodwill นะคะเป็นร้านขายของมือสองในอเมริกาที่แบบว่ามีทั่ว ประเทศอเมริกานะคะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าวอดอจะเจออะไรกันบ้างนะคะแล้วก็จะซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะคะตามวอดอมาเลยจ้า ที่นี่นะคะเขาก็จะแบบเป็นของที่เขารับบริจาคนะคะคนก็สามารถที่จะมาบริจาคได้เขาก็จะมีตู้บริจาคอยู่ข้างนอก Goodwill นี้ด้วยนะคะส่วนคนที่อยากจะมาซื้อของที่นี่นะคะเขาก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปบริจาคด้วยนะให้องค์การการกุศลต่างๆนะคะแล้วเราอย่างเรานะคนที่ชอบของมือสองที่มันยังใช้ได้อยู่นะคะของพวกวินเทจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีราคาที่โอเคเลยนะคะแต่ว่าบางคนนะก็มาซื้อแล้วก็ไปขายต่อใน eBay ก็มีนะเจอของที่ถูกมากๆตรงนี้นะคะแต่มันรู้ราคาจริงเนี่ยเฮ้ยราคาแพงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเจออะไรกันบ้างนะคะ เขาก็จะมีแบบเสื้อผงเสื้อผ้ามือสองนะคะเพื่อนๆสามารถมาเลือกได้เลยนะถ้าตาดีก็จะเจอแบบว่ายี่ห้อดีๆนะอย่างนี้นี่เป็นแบบว่า Calvin Klein นะ โอ้ยตัวนี้ก็สวยอยู่เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ ท่านี้ก็เป็นกระเป๋านะคะรู้สึกว่าสภาพก็ไม่ค่อยโอเคนะจอยกำลังแบบช้อปปิ้งนะคะเจอเสื้อนางกำลังหาเสื้อกับกางเกงอันนี้ก็เป็น Adidas Classic นะคะ เก่าดูดูยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่าไม่มีราคานะตัวนี้น่ารักมากเลยแบบว่าเป็นลายฮาวาย วอดอใส่ทำงานได้ด้วยนะคะตัวนี้สี่เหรียญเก้าสิบเก้าค่ะแม่ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะบ้านเรา so cute
Yeah. What brand is? Oh, Sonoma. This is from Target.
Sonoma is Target brand right?
But that's small. You're not small.
Yeah. อุ้ย I'm small
Since when?
now.
You are on the wrong side.
อุ้ยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเสื้อฮาวายอีกแล้วจ้าอันนี้เจ็ดเหรียญเนาะหกเก้าเก้าก็ตีว่าเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดประมาณตัวละสองร้อยสิบบาท น่ารักอีกแล้วว่าวดอชอบอะไรที่เป็นฮาวายมากเลยค่ะ แล้วยี่ห้อ J. Crew นี้แพงอยู่นะยี่ห้อดีอยู่คนที่ชอบของมือสองนะวดอว่าจะเพลินมากเลยนะคะส่วนใหญ่ร้านพวกนี้คนแก่จะชอบมานะคะชอบมาแบบเดินอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ตัวนี้น่ารักมากเลยอันนี้ เจอแชมเปี้ยนจ้าแชมเปี้ยนนี่ก็กลับมาฮิตนะอันนี้ก็ตัวละเก้าเหรียญเก้าสิบเก้าก็ตัวละสามร้อยบาทเรา น่ารักมากเลยค่ะอันนี้แบบน่าจัดมากเลย เบอร์ M ด้วยจ้าแหมพอดีวอดอเลย อันนี้ก็เจอ Adidas จ้า Adidas อันนี้ สิบเก้าเก้าเก้า ค่ะแม่ นี่เหมือนใหม่เลยนะ ยังมีป้ายเบอร์ป้ายอยู่เลยอะ ยังไม่ได้ใช้เลยอันนี้ ก็ราคา สิบเก้า นะคะ อันนี้ แซ่บมากค่ะ อันนี้ของ Topman ครับเพื่อนๆ อันนี้ของ Topman อันนี้ตัวละ สิบสี่ เหรียญนะคะ แหม ดูสิ อันนี้ก็แบบถ้าราคาจริงๆก็อาจจะแบบ สูงอยู่นะ อันนี้ราคาแบบมือสองแล้ว สิบสี่ เหรียญก็ถือว่าเลิศอยู่เลยอ่ะ แอบอยากได้นะเนี่ย วอดอแอบอยากได้แต่ว่ามันจะหายหนาวแล้วอ่ะ สวยอ่ะ สีสวยมากเลยอ่ะ นี่ อันนี้วอดอก็เจอแวน อันนี้แวนคู่ละสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะ แหม เท้าใหญ่ไปหน่อยใส่ไม่ได้ แอบน่ารักอยู่ค่ะ คุณภาพแบบกำลังดีอยู่เลยนะ ยังไม่เสียหายเลยมาก ต้องไปซักหน่อย รองทงรองเท้ามีหมดนะคะ กางกงยีน กางเกงยีนนะฮะ เรามาดูได้เลยว่าเท่าไหร่ตัวละห้าเหรียญ เนี่ย เจ็ดเหรียญนะฮะ เรามาเลือกได้เลยมันมาก แล้วแต่ แล้วแต่แบรนด์ด้วยนะ อันนี้สิบสี่เหรียญ แบรนด์นี้สิบสี่เหรียญ แบรนด์อะไรเนี่ย เดกี้นะฮะ บางทีถ้ามันใหม่เลยมันก็อาจจะแบบแพงนะคะ อาจจะแบบราคาสูง ของเขาก็จะมีของกระจุกกระจิกนะฮะ ที่จริงเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะมากเลย แต่ว่าดอมไม่มีโอกาสที่ไปเดินดูนะ เยอะมากเลย section ของคุณผู้หญิงเยอะจริงๆนะฮะ พวกของตกแต่งบ้านถูกๆก็มีนะ ของแบบพวกเนี่ยกรอบลงกรอบรูปอะไรเงี้ยค่ะ พวกจานชามก็มีนะ อันละเหรียญนะคะเพื่อนๆ จานนี่อันละเหรียญเก้าเก้านะคะ ใครที่แบบเพิ่งมาตั้งตัวในอเมริกาก็มาร้านพวกนี้ได้นะคะ จานเจิญอย่างเงี้ยถูก เก้าสิบเก้า เซนต์เองจ้า เนาะ มีของใช้ในครัวอย่างเงี้ย เออเนี่ยก็มีหม้อเมอร์ นะ เครื่องเนี่ยทำกาแฟนะคะ ที่ประเทศเนี้ยคือเราซื้อกาแฟมาทำใช้ใส่เครื่องเนี่ยก็เลิศอยู่ นี่สิบสองเหรียญ นะ อันนี้เจ็ดเหรียญ ที่จริงราคาของมือใหม่เนี่ยก็สิบเหรียญ สิบห้าเหรียญขึ้นไปแล้วนะฮะ โอ้ยอันนี้ที่ทำวอฟเฟิลเจ็ดเหรียญนะ เหมือนใหม่เลยอันนี้ โอ้ยหม้อ นะคะ หม้อหุงข้าวมั้งเนี่ย เลิศเนี่ย อ๋อ pressure cooker จ้ะ ไม่ใช่หม้อหุงข้าว ของอิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะ ตาดีได้ ตาร้ายเสียนะคะ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ เนี่ยก็ วัดดวงเอาค่ะ นะฮะ ดูมีจอ มีจอคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ สิบสองเหรียญ มี Mystery Deal ด้วยนะคะแบบข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่จะมีไซส์ไว้ว่าไซส์ large small medium นะฮะ น่าสนมากเลยแต่ว่าเป็นของคุณผู้หญิงนะคะเนี่ย ดูซิมีแบบ mystery box ด้วย เสร็จแล้วจ้าสรุปไม่ได้อะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรถูกใจนะคะ เรื่องมากเองนะคะ ก็มาเดินดูเฉยๆนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของวอดอเข้ามาช้อปปิ้งที่ Goodwill กับวอดอจนจบนะคะ เสียใจไม่ได้อะไรเลยค่ะก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ bye
เพื่อนคนไหนที่ต้องการจะส่งเงินกลับเมืองไทยจากประเทศอเมริกา วอดอขอแนะนำแอปพลิเคชันน้องใหม่ที่ชื่อว่า SendWave เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดลิงก์ได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ promo code Woody W O O D Y คนรับปลายทางจะได้รับเงิน สิบ เหรียญเป็นโบนัสแรกเริ่มการส่งเงินกับแอปพลิเคชัน SendWave จ้า